สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆ โอ้โห เจอเหตุการณ์ที่แบบมันน่าตกใจกันแล้วจ้า เพราะว่าไม่รู้แอดช้าไปหรือเปล่าเพราะแอดกินข้าวเสร็จเนี่ยก็เพิ่งขึ้นมาเห็นข่าวนี้กันเลยจ้าว่าคุณนิดนอยเนี่ยเขาโพสต์ข้อความเดือดมากๆถึงกับแฟนคลับคนหนึ่งที่ไม่รู้จักกาลเทศะกันเลยนะจ๊ะปาตุ๊กตาขึ้นไปรู้ว่าอยากให้นะแต่เกือบโดนหน้าน้องลิซ่าซึ่งกำลังรู้สึกมีอาการเหนื่อยหรือ jet lag จากการลงเครื่องบินที่แอดเพิ่งพูดไปในคลิปที่แล้วว่าเฮ้ยน้องเหนื่อยๆนะน่าจะเห็นใจกันบ้างน่าจะแบบให้พื้นที่กับน้องนิดนึงเนอะอะไรเงี้ยเขาก็กำลังชูป้ายแบนเนอร์ให้อ่านด้วยความชื่นใจเกี่ยวกับ Guinness World Record 7 รางวัล 7 รายการอะไรประมาณนี้ ซึ่งคุณนินอยเนี่ยเขาก็พิมพ์ข้อความไว้ค่อนข้างยาวมากๆนะครับ แล้วก็แอดจะ run วิดีโอให้ดูในหลาย ๆ มุมเลยนะที่มีคนเนี่ยถ่ายมาได้กันว่าน้องลิซ่าของเรานั้นรู้สึกเดือดมากๆนะครับแล้วก็หัวเสียมากๆใครจะไม่หัวเสียแหละเหมือนปาของมาให้เหมือนแบบว่าเฮ้ยตกลงชอบฉันหรือเปล่าเนี่ยทำไมต้องปาของมาใส่แล้วเกือบโดนหน้าฉันเลยอะถ้าเกิดจะปาแบบไม่คิดแบบนี้นะครับไม่ต้องปาแล้วก็ไม่เข้ามาในคอนเสิร์ตจะดีกว่านะจ๊ะเป็นการทำให้คนอื่นเนี่ยเขารู้สึกเสียอารมณ์แล้วก็เป็นการเสียมารยาทอย่างรุนแรงนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวมาอ่านคุณนินอยกันหน่อยนะครับคุณนินอยเนี่ยเขาก็บอกว่าเธอกำลังอ่านแบนเนอร์ของฉันและไอเด็กเวรเพิ่งขว้างตุ๊กตาใส่น้องลิซ่า sound check จบโดนผมจัดชุดใหญ่ช่างไร้มารยาทและสามัญสำนึกเสียนี่กระไรช่างปัญญาอ่อนมากๆข้าพเจ้าปรารถนาจะลงรูปท่านที่นี่แต่ข้าพเจ้าเนี่ยยังมีความเมตตาและเห็นอกเห็นใจและลิซ่าก็ไม่อยากให้ฉันเนี่ยลงรูปและทำแบบนั้นด้วยนะครับขนาดทำขนาดนี้แล้วเนี่ยน้องลิซ่าของเราก็ยังใจดีนะครับไม่ให้ลงรูปเป็นการประจานเขาอีกเพราะถ้าเกิดทำอย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยไม่รู้ว่าจะยังอยู่ดีหรือเปล่านะจ๊ะแฟนคลับคนนั้นอะไรประมาณนี้ทำไมถึงทำแบบนี้นะครับไม่ควรอย่างยิ่งเลยนะครับแล้วก็มันน่าจะเป็นกฎเหล็กของทาง YG Entertainment ว่าห้ามทำอะไรศิลปินห้ามทำอะไรที่มันเกินขอบเขตนะครับถ้าเกิดอนุญาตให้ทุกคนทำได้หมดโอ้โหศิลปินไม่โดนกระชากตัวเลยเหรอใช่ปะมันก็อันตรายนะครับและเล่นปาตุ๊กตาขึ้นมาบนเวทีเนี่ยโดยพื้นฐานของมนุษย์แล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะคิดว่าจะปาอะไรขึ้นไปได้ไม่ว่าจะอะไรก็ตามทีนะครับถ้าอยากให้อะไรเนี่ยไปยื่นให้ดีๆในโอกาสอื่นๆหรือในงานอื่นๆที่เจอกันหรือถ้าเกิดไม่มีโอกาสเจอก็เก็บถ่ายรูปคู่หรืออะไรก็ว่าไปขอให้น้องลิซ่าถ่ายรูปคิดว่าก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับแต่ว่านี่ก็คือปาขึ้นไปเลยคือน้องก็ไม่เอาด้วยแถมยังทำให้น้องเนี่ยโอ้โหรู้สึกเสียใจแล้วก็หัวเสียอารมณ์เสียกันด้วยนะครับใครกันบ้างที่จะไม่น่าเสียนะปาของกันแบบนี้นะครับมันสื่อได้2อย่างไม่เกลียดก็รู้สึกว่าเฮ้ยจะปาไปแกล้งน้องให้รู้สึกไม่ดีหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะครับก็ต้องขอประณามเลยว่าคนนี้เนี่ยคราวหน้าถ้ามีคอนเสิร์ตอีกก็อย่ามาเลยดีกว่านะจ๊ะอ่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมาสั้นๆกันประมาณนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ที่แอดเนี่ยเพิ่งมาเห็นตอนนี้แล้วก็เดือดแล้วก็อยากจะอัปเดตไปด้วยกันนะครับแต่เราก็มีช่องทางในการไปให้กำลังใจน้องลิซ่าได้นะครับก็คือไปที่ IG ของน้องแล้วก็ไปกดไลค์กดหัวใจไปเพิ่ม engagement ดีๆให้กำลังใจน้องให้ชื่นใจไปพิมพ์สิ่งดีๆให้น้องได้อ่านนะครับน้องจะได้มีรอยยิ้มมากขึ้นจากการเจอเหตุการณ์ที่ไม่ดีงานก็เยอะแล้วมาเจอคนไม่มีมารยาทอีกก็น่าสงสารน้องเหมือนกันนะ <laughs> โอเคอ่ะเดี๋ยวยังไงก็มาติดตามในส่วนของคอนเสิร์ตกันอย่างแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้ไปกันก่อนนะจ๊ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อ